สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำว่านมงคลยอดนิยม มีคุณด้านปกป้องคุ้มภัย โดยเฉพาะอัคคีภัย และคุ้มครองบ้านให้กับผู้ปลูก นั่นก็คือ ว่านนางคุ้ม หรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ซึ่งเป็นว่านป้องกันภัย อัคคีภัย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามากล้ำกราย มาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ในสมัยก่อนมีเรื่องเล่ากันว่า มีโจรคนหนึ่งจะเข้าบ้านไปขโมยของในบ้าน พอไปแอบดูอยู่ริมรั้ว ก็เห็นมีคนแก่อยู่ในบ้านเดินไปเดินมา เมื่อโจรเห็นมีคนอยู่ ก็เลยไม่ได้เข้าไป ทั้งๆที่บ้านนั้นไม่มีใครอยู่ ดังนั้นจึงเป็นความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณว่า น่าจะเป็นผลมาจากว่านนางคุ้ม ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้โจรได้เห็น เพื่อคุ้มครองบ้านและเจ้าของว่านที่ปลูกไว้ ว่านนางคุ้ม ว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน หรือผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ถือเป็นว่านมงคลยอดนิยมชนิดหนึ่ง เป็นไม้ดอกไม้ประดับ และถือเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกไว้ภายในบ้าน ทั้งในกระถางหรือในแปลงจัดสวนมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เพราะมีทั้งความเป็นมงคล ดอกมีลักษณะเด่นแปลกตาและสวยงาม อีกทั้งมีความเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกไว้จะช่วยคุ้มภัยพิบัติต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของอัคคีภัย เพราะชื่อนางคุ้มนั่นเองค่ะ ลักษณะของว่านนางคุ้ม ลำต้นแท้ของว่านนางคุ้มนะคะ จะเป็นส่วนหัวหรือเหง้าที่อยู่ใต้ดิน มีลักษณะเป็นทรงกลม ที่เป็นกลีบหัวเรียงซ้อนกันแน่นนะคะ โดยที่ส่วนปลายหัวจะมีตายอดที่เจริญออกมาเป็นใบและช่อดอก โดยมีโคนก้านใบห่อซ้อนกันแน่น ทำให้คล้ายลำต้น แต่แท้จริงแล้ว คือลำต้นเทียมค่ะส่วนหัวหรือลำต้นแท้ของว่านนางคุ้มนะคะ จะมีรูปทรงกลม คล้ายหอมหัวใหญ่ ประกอบด้วยฐานหัวที่เป็นปล้องซ้อนกัน กาบหัวเรียงซ้อนกันแน่น เป็นทรงกลม กาบด้านในมีสีขาว กาบด้านนอกสุดจะแห้งมีสีน้ำตาล ส่วนรากของว่านนางคุ้มจะมีเพียงระบบรากฝอยที่แตกออกจากฐานหัวค่ะ ใบนะคะ ใบของว่านนางคุ้มจะแทงออกจากส่วนปลายของหัวที่เจริญมาจากกาบหัวค่ะ โดยมักจะพบจำนวน 7-8 ใบต่อต้นนะคะ ประกอบด้วยกาบใบ หรือก้านใบสีเขียวอ่อน เรียงซ้อนกัน จนทำให้มีลักษณะคล้ายกับลำต้นค่ะ ใบนะคะจะมีลักษณะมนคล้ายรูปหัวใจ หรือคล้ายใบฟักทอง แผ่นใบมีลักษณะเรียบหนา มีเส้นใบมองเห็นชัดเจน เป็นเส้นเรียงซ้อนกัน ในแนวตั้งจากโคนใบถึงปลายใบค่ะ ดอกของว่านนางคุ้มจะออกดอกเป็นช่อจากตรงกลางของหัวนะคะ ประกอบด้วยก้านดอกยาวประมาณ 30-60 เซนติเมตร ก้านช่อดอกมีลักษณะกลม มีผิวเรียบ มีไข่เคลือบปลายก้านดอก อีกทั้งช่อดอกจะมีดอกมัดรวมกันเป็นกระจุกที่ส่วนปลาย แต่ละช่อดอกจะมีประมาณ 10-40 ดอกเลยนะคะ ซึ่งประกอบด้วยกลีบดอกสีขาวจำนวน 6 กลีบ แต่ละกลีบมีขนาดเท่ากัน เป็นทรงรี มีปลายแหลม และมีโคนกลีบดอกเชื่อมติดกัน เมื่อดอกบานนะคะ จะส่งกลิ่นหอมค่ะ การออกดอกนะคะ1 ปีจะมีดอกให้ชมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ คือช่วงหน้าฝนเท่านั้นประมาณเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ซึ่งโดยปกตินะคะ หลังจากที่ได้เห็นดอกในปีแรก คุณก็จะสามารถเห็นดอกทุกๆปีที่ต้นเดิมทุกๆครั้งค่ะ ผลและเมล็ดนะคะ ผลมีลักษณะทรงกลมค่อนข้างรีเล็กน้อย มีสีเขียวเข้ม มักติดเมล็ดน้อย และบางต้นไม่พบการติดเมล็ดให้เห็นเลยค่ะ ความเชื่อ ครูบาอาจารย์และนักเล่นว่านเชื่อว่าว่านนางคุ้มเป็นว่านที่มีความเป็นมงคลทางด้านคุ้มครองป้องกันอันตรายต่างๆ หากใครปลูกไว้ในบ้าน หรือปลูกเป็นไม้กระถางประดับหน้าบ้าน ก็เปรียบเสมือนว่ามีเกราะเพชรไว้ป้องกันภัยถึง 7 ชั้นเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าจะมีคุณอำนาจทางด้านป้องกันไฟไหม้หรืออัคคีภัยคุ้มครองให้บ้านและผู้ที่เป็นเจ้าของรอดพ้นจากการถูกไฟไหม้ ตลอดจนภัยอันตรายอย่างใดๆ ย่อมสามารถมีอำนาจคุ้มครองป้องกันได้ทั้งสิ้น นอกจากนั้นนะคะ ว่านนางคุ้มถือเป็นไม้มงคลและเป็นว่านที่ช่วยปกป้องภัยอันตราย ป้องกันสัตว์ร้ายหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆไม่ให้ย่ำกรายเข้ามาภายในบ้าน และคุ้มครองบ้านให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย จนเป็นที่มาของชื่อที่ว่าว่านนางคุ้ม หรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ที่เปรียบเหมือนมีผู้เฒ่าคอยปกป้องลูกหลานภายในบ้านนั่นเองค่ะ รวมถึงมีความเชื่ออีกนะคะว่าจะช่วยให้ทำมาค้าขายดีขึ้น กิจการเจริญรุ่งเรืองขึ้น และอีกตำราหนึ่งกล่าวว่าเวลาเจ้าหัวว่านติดตัวไปไหนด้วย ให้เสกด้วยคาถา อุทธัง อุทโธ จำนวน108 ครั้ง หรือจะเสกด้วยนะโมพุทธายะ ก็จะทำให้คงกระพันชาตรีค่ะว่านนางคุ้มนะคะ เป็นว่านแนวป้องกันภัย ถ้าปลูกได้ตามหลักวิธีปลูกที่ถูกต้องตามตำรานะคะ จะช่วยคุ้มครองบ้านได้อย่างดีมาก และจะได้เห็นดอกทุกๆปี และหากบ้านไหนปลูกไว้นะคะ ก่อนออกจากบ้านให้ใช้มือแตะไปที่กระถางว่านนางคุ้ม3 ครั้ง แล้วให้นึกในใจ หรือจะพูดออกเสียงก็ได้ ให้บอกให้กล่าวกับท่านว่า เราจะไปไหนกี่วัน ให้ท่านช่วยรักษาบ้านให้ปลอดภัยจากไฟไหม้ และโจรผู้ร้าย อย่าได้มากล้ำกลายในอาณาเขตบริเวณบ้านของเรา เคล็ดลับการปลูกว่านนางคุ้ม ว่านนางคุ้ม ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้ปลูกข้างขึ้นเดือน 6 หรือควรปลูกในวันอังคาร หรือจะใช้ตามตารางวันปลูกโบราณก็ได้ ควรหลีกเลี่ยงวันที่เป็นกาลกินีนะคะ โดยเวลาปลูกและก่อนเวลารดน้ำต้องเสกคาถา ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วท่องคาถา3จบ ด้วยคาถาอิติปิโส3จบ คืออิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ควรท่องให้จบก่อน จากนั้นจึงนำน้ำมารดนะคะ หรือจะท่องนะโมพุทธายะท่อง3จบเช่นเดียวกัน แล้วจึงค่อยเอาน้ำเสกรดไปที่ว่าน ก็จะทำให้ว่านมีความขลังยิ่งขึ้นค่ะ การปลูกว่านนางคุ้ม สามารถปลูกได้ด้วยเมล็ด หรือขยายพันธุ์ได้ทางต้นที่แตกกอ ซึ่งออกเป็นหัว หรือให้แยกหัวเอามาปลูก แต่สามารถปลูกได้ด้วยการชำหัวที่ได้จากการตัดแบ่งหัว ทั้งนี้การปลูกว่านนางคุ้มจะนิยมปลูกในกระถางเป็นส่วนใหญ่ วิธีปลูกตามตำรากล่าวว่าให้ใช้ดินสะอาดที่ปราศจากมลทิน เช่นดินกลางทุ่งกลางแจ้งที่ตากแดดนานๆ ถ้าไม่มีก็ให้ใช้ดินคั่วไฟเอา ใช้ปุ๋ยใบไม้ผุๆ ให้ระบายน้ำได้ดี ดินอย่าใส่แน่น ผสมทรายลงไปด้วย เขาจะเจริญเติบโตงอกงามดี หรือใช้ดินเผาไฟทุบแตกละเอียดดีแล้ว ตากน้ำค้างทิ้งไว้คืนนึง จึงนำเอามาเป็นดินปลูกระวังอย่ากลบหัวว่านให้แน่นทึบ ควรให้หัวว่านโผล่พื้นดินที่กลบสักนิดหน่อยนะคะว่านนางคุ้มเป็นว่านที่ไม่ชอบน้ำเยอะและแฉะ รดน้ำพอเปียกชื้นเท่านั้น อย่าให้เปียกชุ่มจนเกินไป หัวว่านจะตายเพราะเน่าค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ต้นว่านนางคุ้มเป็นว่านที่จะต้องทิ้งใบเหลือแต่หัวใหญ่ๆ อยู่ในดิน และจะทิ้งใบหลังจากหมดฤดูฝนแล้ว ถ้าไม่กู้ว่านก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ไม่ต้องรดน้ำจนกว่าจะถึงฤดูฝน เมื่อถึงฤดูฝนแล้วนะคะ จึงรดน้ำได้ตามปกติ แล้วเขาจะออกดอกให้เห็นทุกปีค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในว่านมงคลที่หลายๆท่าน คงอยากจะนำมาประดับบ้านไว้สักต้นกันใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งแอดมินเองก็คงต้องหามาปลูกไว้ที่บ้านเช่นเดียวกัน หากคุณผู้ชมท่านใดปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่างแนะนำและแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นวิทยาทานกันมานะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ